สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาอีกแล้ว พร้อมซีรีส์แนะนำหนังสือของงวด 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้เนี่ยเอายี่ปั้ว ราคา 30 บาทมาแนะนำกันนะคะว่าภายในเล่มเนี่ยมีอะไรบ้าง ซีรีส์แนะนำหนังสือเนี่ยเราจะลงไม่ซ้ำงวดกันนะคะ ลูกค้าไม่ซ้ำเล่มนะคะ เพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูว่าข้างในแต่ละเล่มเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ยี่ปั้วนะคะเป็นหนังสือที่ออกมานานแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 ปีเนาะแล้วก็สถิติค่อนข้างดีคนตามเยอะมากนะคะ ข้างในเล่มเนี่ยก็จะมีทั้งหวยรัฐบาลและหวยรายวัน เป็นหวยหุ้นไทยรายวันนะคะ มาให้ด้วยเนาะ ที่เข้าดีอ่ะแอดมินดูบ่อยๆ ก็มีหน้าปกกับปกหลังนะคะ ลูกค้าติดตามได้เลยเนาะ โอเค อย่าลืมนะคะ เอาเลขของยี่ปั้วไปเป็นคู่มือในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า จบลงไปแล้วนะคะสำหรับยี่ปั้วนะคะ เป็นไงบ้างคะได้เลขเด็ดๆกันไปบ้างไหม ถ้าได้แล้วก็อย่าลืมเอาไปซื้อล็อตเตอรี่ ขอให้ทุกท่านถูกหวยโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ